วันนี้เราจะพูดเรื่องบทอะไร บทนี้จะเป็นบทที่ว่าด้วยการไม่เสียความเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ ผู้หลักผู้ใหญ่นะไม่ใช่ผู้หลับนะ ฟังให้ดีก่อน เราจะติดว่าเฮ้ยเสียผู้หลักผู้ใหญ่ไม่ใช่ ผู้หลับมาควรเสีย เราควรจะเป็นผู้ตื่น ผู้หลัก หลักก็คือหลักอันมั่นคง มันจึงเป็นผู้นำคนอื่นได้ ในบทนี้นะคะก็จะมีให้เห็นเลยว่าด้วยหมวดที่18มาดูนะคะ จะมีทั้งหมดเนี่ย14เรื่อง เห็นไหมคะขุมทรัพย์จากพระโอษฐ์หมวดที่18ว่าด้วยการไม่เสียความเป็นผู้หลักผู้ใหญ่14เรื่อง14เรื่อง เรื่องที่1คือรอดได้เพราะผู้นำ เอาละ วันนี้เราจะมาพูดเรื่องการรอดได้เพราะมีผู้นำ วันนี้มีตัวอย่างที่พระองค์เนี่ยใช้เป็นเหมือนคำ ยกตัวอย่าง อุปมาอุปไมยได้ดีมากเลย แต่คุณแม่จะขออ่านบทนี้ก่อนนะคะ ผู้ชี้ชวนวิงวอนเป็นบทที่ไม่ใช่เป็นบทเป็นคำนำในการอ่านทั้งหมดของทุกๆวัน แต่วันนี้จะอ่านผู้ชี้ชวนวิงวอนให้พวกเราฟัง ภิกษุทั้งหลาย กิจอันใด ที่ศาสดาผู้เอ็นดูแสวงหาประโยชน์เกื้อกูลอาศัยความเอ็นดูแล้วจะพึงทำแก่สาวกทั้งหลาย กิจอันนั้นเราได้ทำแล้วแก่พวกเธอทั้งหลาย ภิกษุทั้งหลายนั่นโคนไม้ทั้งหลายนั่นเรือนว่างทั้งหลายภิกษุทั้งหลายพวกเธอทั้งหลายจงเพียรเผากิเลสอย่าได้ประมาทพวกเธอทั้งหลายอย่าได้เป็นผู้ที่ต้องร้อนใจในภายหลังเลยนี่แหละเป็นวาจาเครื่องพร่ำสอนพวกเธอทั้งหลายของเรา อย่าเป็นผู้ร้อนอกร้อนใจภายหลังนะคะเราชี้ชวนวิงวอนเอ็นดูกิจอันใดที่เอ็นดูได้แสวงหาประโยชน์เกื้อกูลอาศัยความเอ็นดูพระองค์ได้ทำแล้วแก่พวกเราแล้วก็ชี้ว่าไปหานั่นโคนไม้ในโบราณก็ไม่มีตึกไม่มีห้องนะคะแต่บอกว่านั่นเรือนว่างเพราะฉะนั้นคุณไปที่ไหนเรือนว่างว่างจาก ความวุ่นวายนะคะนั่นโคนไม้นั่นเรือนว่างพวกเธอทั้งหลาย จงเพียรไม่ใช่เพียร ไม่ใช่เพียรงก เพียรแย่งชิงแต่เพียรเผากิเลสอย่าได้ประมาทพวกเธอทั้งหลายอย่าได้เป็นผู้ที่ต้องร้อนใจในภายหลังนี่เป็นวาจาเครื่องพร่ำสอนของพระองค์ คราวนี้พระองค์สอนเรื่อง รอดได้เพราะผู้นำเป็นบทที่1ใน14นะคะดังนั้นถ้าเราจะสร้างวัดมา จากวันนี้นับกันไปเลยทีเดียวเรามาสร้างวัด สร้าง ชุมชน คนโสดาบันนะคะพวกเราเนี่ยชุมชนเศรษฐีคือโสดาบันคือผู้ที่ มีทานศีลภาวนามี ความเอ็นดูและเกื้อกูลที่จะทำงาน ยาก ให้ได้ ไม่ใช่ทำงานยากให้ง่าย ทำงานยากให้ได้ คุณแม่คิดว่าการจับประเด็นการสอนของคุณแม่เนี่ยถ้าไม่มีใจจับไม่ถูกนะ คนจับประเด็นมันต้องจับใจตัวเองอะถึงจะเข้าใจ เพราะฉะนั้นถ้าคนที่ฟังไม่รู้จักใจตัวเองก็ฟังคุณแม่ก็พูดเหมือนกันนั่นแหละแต่ว่ามันไม่ได้จับใจตัวเอง เพราะฉะนั้นขอร้องเลยว่าใครที่จะทำงานกับคุณแม่เนี่ยลองปรับใจตัวเองก่อน เผื่อมันจะง่ายขึ้นเพราะถ้ามันดื้อดึงเอา ทิฏฐิที่เคยทำแล้วมาทำแล้วมาให้ผู้หลักผู้ใหญ่ต้องไปปรับตัวเองซึ่งก็ไม่ควรถือว่าเป็นอะไรที่ไม่ควร มันเป็นความไม่ละอาย เอ็นดูกันมาเยอะแล้วก็ยังดื้อด้านแบบชนิดที่เรียกว่าต้องไปให้เขาสอนแบบตามใจกิเลสอย่างเงี้ยคุณแม่ว่ามันไม่เป็นคนที่เป็นศิษย์กตัญญูนะ ศิษย์ที่กตัญญูคุณแม่เนี่ยน้อมศีรษะของคุณแม่เข้าไปเลยเราเป็นศิษย์ตถาคตเรากตัญญูเราเป็นธิดาของพระองค์เราฉลาดที่จะทำสิ่งที่พระองค์สอนให้ปรากฏขึ้นเป็นการปรับพฤติกรรมของเราไม่ใช่ไปนั่ง นินทาครูบาอาจารย์หรือว่าไปนั่งเพ่งเล็งว่าท่านทำอะไรหรือว่าเราเพ่งเล็งกันเองในระหว่างสังฆะคนนี้บวชเก่าทำอะไรบวชใหม่จะยังไงมันแตกแยกอ่ะมันมาบวชแล้วแตกแยกเพราะฉะนั้นการสร้างสังฆะเป็นเรื่องสำคัญเป็นเรื่องถือว่าเป็นสิ่งที่ทุกคนต้องมีสัจจะ ในการที่จะสร้างหมู่คณะและต้องเป็นคนที่รู้จักอ่อนน้อมถ่อมตนที่จะไม่ใช่ไปบอกว่าต้องทำอย่างนี้ฉันถึงจะทำด้วย มันมีชั้นแล้วมันไม่อ่อนน้อมถ่อมตนแล้วล่ะลูกมันมีความอาหังการมะมังการอยู่มันจะเป็นไปเพื่อพ้นทุกข์ได้อย่างไร สังฆะมันมีไว้เพื่อการพ้นทุกข์เพราะฉะนั้นถ้าเราขึ้นถูกเรามี สิ่งที่แบบ มันง่ายต่อการเดินตามแล้วอ่ะ ไม่ใช่แบบ วิ่งไปไสยศาสตร์อะไรบ้าบอตามผิดๆอันนี้มันง่ายแล้วมันใช้คำสอนที่พ่อก็ชี้ชวนแล้ววิงวอนแล้วว่าเธอจงตื่นเถอะเธอได้ตื่นขึ้นแล้วหรือฉะนั้นเมื่อเราอยู่กับผู้นำเนี่ยไม่ว่าจะเป็นผู้นำระดับไหนเนี่ย ผู้นำที่ดีเนี่ย เขาทำหน้าที่ของเขานะคะแต่ ผู้ตามที่ดีต้องอ่านแล้วไปด้วยกันเลยนะวันนี้นะคะรอดได้เพราะผู้นำเพราะคุณต้องตามดีด้วยลองดูนี่เลยค่ะ เป็นบาลีพระพุทธภาษิต จุลโคปาลสูตรตรัสแก่ภิกษุทั้งหลาย ที่ฝั่งแม่น้ำคงคาใกล้เมืองอุกเวราแคว้นวัชชี จะเห็นว่าพระผู้มีพระภาคเจ้าจะสอนตามเมืองแล้วก็ยกตัวอย่างอุปมาอุปไมยจากสิ่งแวดล้อมอันนี้อยู่ที่แม่น้ำคงคาก็ยกเรื่องแม่น้ำคงคานะคะที่แคว้นวัชชี ภิกษุทั้งหลายเรื่องเคยมีมาแล้ว โคบาลชาวมคธ เป็นคนมีปัญญาโดยกำเนิด โอ้อันนี้มีปัญญาโดยกำเนิดนะคนมคธเนี่ย ได้คำนึงถึงฤดูศาสตร์ ในเมืองท้ายฤดูฝน ตรวจตา ดูฝั่งแม่น้ำคงคาทางฟากนี้ แล้วได้ต้อนฝูงโคให้ข้ามไปฝั่งเหนือแห่ง วิเทหรัฐฟากโน้น ตรงที่ที่เป็นท่าสำหรับโคข้ามทีเดียว โคบาลผู้นั้นได้ต้อนเหล่าโค อุสภะอันเป็นโคพ่อฝูงเป็นโคนำฝูงให้ข้ามไปเป็นพวกแรก เอาโคนำฝูงไปก่อน มันได้ว่ายตรัสตรงกระแสแม่น้ำคงคาถึงฝั่งฟากโน้นโดยสวัสดี สวัสดีที่แปลว่าปลอดภัยนะคะโดยปลอดภัย ต่อจากพวกแรกนั้นจึงได้ต้อนโคเหล่าอื่นอีกซึ่งเป็นพวกโคใช้งานมีกำลังและเป็นพวกโคที่เพิ่งฝึกใช้งาน มันก็ได้ว่ายตัดตรงกระแสแม่น้ำคงคาถึงฝั่งฟากโน้นโดยสวัสดี ต่อจากพวกที่สองนั้น จึงได้ต้อนโคเหล่าอื่นอีกซึ่งเป็นพวกโคหนุ่มและโคสาวที่รุ่นรุ่น มันก็ได้ว่ายตัดตรงกระแสแม่น้ำคงคาถึงฝั่งฟากโน้นโดยสวัสดี ต่อจากพวกที่สามนั้นจึงได้ต้อนโคเหล่าอื่นอีกซึ่งเป็นพวกลูกโคและโคที่ซูบผอม มันก็ได้ว่ายตัดตรงกระแสแม่น้ำคงคาถึงฝั่งฟากโน้นโดยสวัสดีเช่นกัน เดี๋ยวลองฟัง ปัญญามากเอาพวกที่แข็งแรงถูกต้องไปก่อนเลยนะคะแล้วพอเอาซูบผอมและอ่อนแอตามมันก็จะตามไม่ผิดใช่ไหมคะภิกษุทั้งหลายเรื่องเคยมีแล้ว ลูกโคอ่อนที่เกิดในวันนั้นว่ายไปตามเสียงร้องของแม่ มันก็ได้ว่ายตัดตรงกระแส แม่น้ำคงคาถึงฝั่งฟากโน้นโดยสวัสดีเช่นเดียวกัน แม้แต่เป็นลูกที่ออกนะ พอแม่นำดี ฝูงนำดี วันแรกก็รอดเลยนะคะ ข้อนั้นเป็นเพราะอะไร เพราะเหตุไรเล่าอ่ะลองดู ข้อนั้นเป็นเพราะโคบาลผู้นั้นเป็นบัณฑิต เป็นบัณฑิต จริงอย่างนั้น โคบาลชาวมคธเป็นคนมีปัญญาโดยกำเนิด ได้คำนึงถึงฤดูสารทในเดือนท้ายฤดูฝน ตรวจตราดูฝั่งแม่น้ำคงคาตามฟากนี้ แล้วจึงต้อนฝูงโคให้ข้ามไปฝั่งเหนือแห่งวิเทหรัฐฟากโน้น ตรงที่ที่เป็นท่าสำหรับโคข้ามทีเดียว ภิกษุทั้งหลาย ฉันใดก็ฉันนั้น สมณะหรือพราหมณ์ พวกใดพวกหนึ่งเป็นผู้ฉลาดเรื่องโลกนี้ ฉลาดเรื่องโลกอื่น เป็นผู้ฉลาดเรื่องวัฏฏะ อันเป็นที่อยู่ของมาร ฉลาดในเรื่องวิวัฏฏะ อันไม่เป็นที่อยู่ของมาร เป็นผู้ฉลาดเรื่องวัฏฏะ อันเป็นที่อยู่ของมฤตยู ฉลาดเรื่องวิวัฏฏะ อันไม่เป็นที่อยู่ของมฤตยู ชนเหล่าใดสำคัญว่าถ้อยคำของสมณะหรือพราหมณ์เหล่านั้น ควรฟังควรเชื่อ ข้อนั้นจะเป็นไปเพื่อความสุข เป็นประโยชน์เกื้อกูลแก่ชนเหล่านั้นสิ้นกาลนาน มีปัญญา รู้จักฟัง รู้จัก คือรู้จักชาตินี้ชาติหน้า เข็ดแล้ว เป็นผู้ที่เข็ดแล้วล่ะ คนที่เข็ดก็จะรู้จักฟังนะคะ ภิกษุทั้งหลาย บรรดาเหล่าโคอุสภะอันเป็นโคพ่อฝูง เป็นโคนำฝูง ได้ว่ายตรัสตรงกระแสแม่น้ำคงคา ถึงฝั่งฟากโน้นโดยสวัสดี ภิกษุทั้งหลายฉันใดก็ฉันนั้น เหล่าภิกษุผู้เป็นอรหันต์สิ้นอาสวะ จบพรหมจรรย์ หมดกิจควรทำ ปรงภาระลงได้ ผู้มีประโยชน์ของตัวเองอันตามบรรลุได้แล้ว มีสัญโยชน์ในภพสิ้นจบแล้ว หลุดพ้นแล้วเพราะรู้ทั่วถึงโดยชอบ แม้ภิกษุเหล่านั้นก็ได้ตัด ฝ่ากระแสแห่งมารถึงฝั่งโน้นแห่งนิพพานโดยสวัสดีอย่างเดียว อันนี้ยกตัวอย่าง พระอรหันต์กับโคที่เป็นผู้นำ ที่มีความรอบรู้นะจ๊ะ คราวนี้ กลุ่มต่อไป ลองดูเธออยู่กลุ่มไหน เธอลองจัดลำดับตัวเองว่าเธอเป็นกลุ่มที่เป็นแบบโค อุสภะหรือว่าเป็นโคพวกที่ใช้งานมีกำลัง ลองดูนะ ภิกษุทั้งหลายเหล่าโคพวกที่ใช้งานมีกำลัง และพวกที่เพิ่งฝึกใช้งาน โดยว่ายตรัสตรงกระแสแม่น้ำคงคา ถึงฝั่งฟากโน้นโดยสวัสดี ภิกษุทั้งหลายฉันใด ก็ฉันนั้น เหล่าภิกษุอนาคามี ผู้เกิดผุดขึ้นและปรินิพพานในชั้น สุทธาวาสนั้น ไม่จำต้องวกกลับ มาจากโลกนั้นเป็นธรรมดา เพราะความสิ้นไปรอบแห่งสังโยชน์ เบื้องต่ำห้า ของภิกษุเหล่านั้นก็ได้ตัดฝ่ากระแสแห่งมาร ตรงไปฝั่งโน้นแห่งนิพพานโดยสวัสดี คือ โดยสวัสดีคือไม่ถอยกลับละอย่างเดียวมุ่งไปเลย อันนี้คือกลุ่มอนาคามี พระองค์เปรียบเทียบกับกลุ่มของโคพวกที่ใช้งานมีกำลังหรือพวกที่เพิ่งฝึก พวกนี้จะไม่ย้อนกลับละ ละสังโยชน์ห้าได้แล้ว ต่อไปภิกษุทั้งหลาย เหล่าโคหนุ่มและโคสาวที่รุ่นรุ่น ก็ได้ว่ายตัดตรงกระแสแม่น้ำคงคาถึงฝั่งฟากโน้นโดยสวัสดี ภิกษุทั้งหลาย ฉันใดก็ฉันนั้น เหล่าภิกษุผู้เป็นสกทาคามี เพราะความสิ้นรอบแห่งสังโยชน์สาม และเพราะทำราคะโทสะโมหะให้เบาบาง จะมาสู่โลกนี้อีกคราวเดียวเท่านั้น แล้วก็จะกระทำที่สุดแห่งทุกข์ได้ แม้ภิกษุเหล่านั้นก็ได้ตัด ฝ่ากระแสแห่งมาร ตรงไปฝั่งโน้นแห่งนิพพานโดยสวัสดี อันนี้คือสกทาคามี อีก3ครั้งนะคะ ทีนี้กลุ่มของ พระโสดาบันดูนะคะ ภิกษุทั้งหลาย เหล่าลูกโคและโคที่ซูบผอม อันนี้ประมาณลูกโคที่พูบสอซูบผอมยังมีกำลังน้อยนะคะ ก็ได้ว่ายตัดตรงกระแสแม่น้ำคงคา ถึงฝั่งฟากโน้นโดยสวัสดี ภิกษุทั้งหลายฉันใดก็ฉันนั้นเหล่าภิกษุผู้เป็นโสดาบันเพราะความสิ้นไปรอบแห่งสังโยชน์สามมีอันไม่ตกต่ำเป็นธรรมดาผู้เที่ยงแท้ต่อการตรัสรู้ข้างหน้าแม้ภิกษุเหล่านั้นก็ได้ตรัสฝ่ากระแสแห่งมารตรงไปฝั่งโน้นแห่งนิพพานโดยสวัสดี ภายได้ในภายหลังไม่ใช่เดี๋ยวนี้แต่ว่าไม่หลงทางแล้วอย่างเดียว ภิกษุทั้งหลายลูกโคอ่อนที่เกิดในวันนั้นว่ายไปตามเสียงร้องของแม่ก็ได้ว่ายตัดตรงกระแสแห่งแม่น้ำคงคาถึงฝั่งฟากโน้นโดยสวัสดี ภิกษุทั้งหลายฉันใดก็ฉันนั้นเหล่าภิกษุผู้เล่นไปตามกระแสแห่งธรรม กระแสแห่งธรรมคืออะไรดูนะคะ ผู้เล่นไปตามกระแสแห่งธรรมผู้เล่นไปตามกระแสแห่งศรัทธา แม้ภิกษุเหล่านั้นก็ได้ตัดฝ่ากระแสแห่งมารตรงไปยังฝั่งโน้นแห่งนิพพานโดยสวัสดีได้ในภายหลังสุด อย่างเดียวกัน ผู้เล่นไปตามกระแสแห่งธรรมได้แก่ ผู้ตั้งอยู่ในโสดาปัตติมรรค ด้วยอำนาจพิจารณาเห็นอัตตาในสังขารทั้งหลาย แต่พอได้บรรลุโสดาปัตติผล ก็ได้ทิฏฐิ ปัต ตัง ผู้เล่นไปตามกระแสแห่งศรัทธา ได้แก่ผู้ตั้งอยู่ในโสดาปัตติมรรคด้วยอำนาจพิจารณาเห็นอนิจจังในสังขารทั้งหลายแต่พอได้บรรลุโสดาปัตติมรรคก็ได้ศรัทธาวิมุตติไป นี่เป็นสิ่งที่พระองค์พยายาม ชี้ชวน วิงวอน ฝึกไปโน่นเรือนว่างนั่นที่ว่างไม่มีวุ่นวายหนอมุ่งตรงไปด้วยศรัทธา เพื่อเจโตวิมุตติปัญญาวิมุตติตั้งแต่ระดับโสดาบันสกิทาคาอนาคาอรหันต์และทรงเปรียบคู่เปรียบเหมือนโคอ่ะ โคเกิดวันแรกโครุ่นสาวรุ่นสาวนี่มันก็อาจจะดื้อดึงหน่อยนะคะแต่ว่าไม่หลงทางแล้วนะคะโคที่เพิ่งทำงานมีกำลังทำงานฝึกใหม่และโคที่แบบเป็นผู้นำแล้วเพราะฉะนั้นการเป็นผู้นำของโคตัวแรกที่เป็นพระอรหันต์สำคัญมาก ให้เราอยู่ในสังฆะที่เรามีเนี่ยค่ะ มีโคทุกรุ่นเลย ตั้งแต่พระอรหันต์ แล้วก็ไล่ไปเลย เอาลงมาเอาแรกๆไล่ขึ้นแล้วกันนะตั้งแต่มนุษย์ที่พอจะประเสริฐได้บ้างและเริ่มเข็ดและรู้แล้วว่าอย่าหลงทางนานเลย เงินมันไม่ได้พาเราไปนิพพานแต่ความเป็นอริยทรัพย์ที่เรามีอยู่เนี่ยมันเป็นหนทางและเมื่อมีอริยทรัพย์มันก็ไปควบคุมทรัพย์ไปควบคุม position ที่คุณเป็นน่ะคุณจะเป็นนักธุรกิจเป็นแม่เป็นเมียเป็นลูก ไอ้อริยทรัพย์มันก็ทำให้คุณอยู่ในบทบาทสมมุติได้อย่างไม่หลงทางคุณเป็นนักธุรกิจคุณก็ไม่งก นั่นเราจะทะเลาะกันด้วยความหลงอารมณ์เราตายแล้ว เราตายแล้วทั้งเป็น อย่าอยู่อย่างตายทั้งเป็น ถ้ายังไม่มีผู้นำก็ต้องหาผู้นำ ที่ไม่พาเราหลงทางไม่พาเราไปเลอะเลือนไสยศาสตร์บ้าๆบอๆมันต้องว่าอยู่ในสังสารวัฏอีกนาน แม่น้ำคงคาว่าเชี่ยว โคผู้นำที่แบบมีกำลังมากมีปัญญามากก็ว่ายตรงไปก็พา แม้กระทั่งลูกโคตัวเดียวให้รอดด้วย เราก็ต้องทำงานกันมาก แต่ต้องไม่หนักอกหนักใจ ต้องทำงานกันอย่าง มีสังฆะมีทีม หลายคนอาจจะคิดทำสื่อเพื่อความยิ่งใหญ่การติดตามเยอะ แต่เราปรารถนาที่จะมีสื่อที่แสดงปาฏิหาริย์แห่งการตื่น สื่อแสดงปาฏิหาริย์แห่งการตื่นแม้แต่คนดูคนเดียวก็น่าชื่นชมนะ เราก็จะเดินข้ามพ้นไปได้ด้วยสวัสดี